สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่รักของช่อง สุขในชีวิต วันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจกำลังครุ่นคิดนั่นคือ อายุ ห้าสิบ แล้ว ต้องเริ่มเปลี่ยนชีวิตตรงไหนก่อน ชีวิตในวัย ห้าสิบ เป็นช่วงที่น่าสนใจมากบางคนเรียกว่าเป็น วัยทอง หรือ Second Half ของชีวิตเป็นช่วงที่เราผ่านประสบการณ์มามากมาย เก็บเกี่ยวความรู้ความเชี่ยวชาญ และเริ่มมองเห็นภาพชีวิตชัดเจนขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงที่หลายคนรู้สึกวิตกกังวลกลัวความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย กลัวเรื่องสุขภาพ กลัวการเกษียณ หรือแม้แต่รู้สึกว่าชีวิต ยังไม่ได้สมดังที่ตั้งใจไว้วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมองอายุ ห้าสิบ ในมุมใหม่ นั่นคือเป็นโอกาสทองในการปรับเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นบทใหม่ ที่มีความสุข และมีความหมายมากกว่าเดิม ส่วนที่หนึ่งเข้าใจความเปลี่ยนแปลงในวัย ห้าสิบ ก่อนที่เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิต เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าช่วงอายุ ห้าสิบ นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างด้านร่างกาย ระบบเผาผลาญเริ่มช้าลงมวลกล้ามเนื้อลดลงความยืดหยุ่นของผิวหนังลดลงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงทั้งผู้ชายและผู้หญิงความเสี่ยงของโรคต่างๆเพิ่มขึ้นเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจด้านจิตใจ เริ่มคิดถึงความหมายของชีวิตมากขึ้นบางคนเริ่มนับถอยหลังชีวิตความกังวลเรื่องการเงินหลังเกษียณความกลัวการเป็นภาระของลูกหลานการปรับตัวกับบทบาทใหม่ในครอบครัวด้านสังคมบทบาทในที่ทำงานอาจเปลี่ยนไปบางคนเริ่มมีหลานให้ดูแลบางคนต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราวงสังคมอาจเปลี่ยนแปลงไปแต่ที่สำคัญที่สุดวัย ห้าสิบ คือช่วงที่เรามีสติปัญญาประสบการณ์และวุฒิภาวะเต็มเปี่ยม เป็นช่วงที่เราสามารถใช้สิ่งเหล่านี้มาสร้างชีวิตใหม่ ที่มีคุณภาพได้อย่างแท้จริง ส่วนที่สองจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด สุขภาพจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่ออายุ ห้าสิบ ปีคือการดูแลสุขภาพเพราะสุขภาพคือหลักฐานของทุกสิ่งการตรวจสุขภาพประจำปีเริ่มตรวจสุขภาพอย่างละเอียดทุกปีติดตามค่าต่างๆเช่นน้ำตาล ในเลือดไขมันความดันทำการตรวจคัดกรองมะเร็งตามคำแนะนำของแพทย์พบทันตแพทย์เพื่อดูแลสุขภาพช่องปากการออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่จำเป็นต้องหักโหมแต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอเน้นการออกกำลังกายแบบผสมผสาน ทั้งแอโรบิกการฝึกกล้ามเนื้อ และความยืดหยุ่นแนะนำ สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่อสัปดาห์กิจกรรมที่แนะนำเดินเร็วว่ายน้ำโยคะไทเกตการออกกำลังกายด้วยน้ำหนักเบาๆการรับประทานอาหารลดปริมาณอาหารเพราะการเผาผลาญที่ช้าลงเพิ่มโปรตีนคุณภาพดีเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อรับประทานผักผลไม้หลากหลายสีดื่มน้ำ ให้เพียงพออย่างน้อยวันละแปดแก้วลดน้ำตาลอาหารแปรรูปและของทอดการพักผ่อนและการนอนให้ความสำคัญกับคุณภาพการนอนพยายามนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงสร้างนิสัยการนอนที่ดีเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวันจัดห้องนอนให้เหมาะกับการพักผ่อนการจัดการความเครียด เรียนรู้เทคนิคการผ่อนคลายเช่นการหายใจลึกๆสมาธิใช้เวลากับธรรมชาติ หางานอดิเรกที่ทำให้ผ่อนคลายปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหากรู้สึกเครียดหรือซึมเศร้าผมอยากเน้นย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด ในทันทีเริ่มทีละเล็กทีละน้อยสร้างนิสัยใหม่ทีละอย่างระยะเวลาในการสร้างนิสัยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบหก วัน ดังนั้นให้เวลากับตัวเองในการปรับเปลี่ยน ส่วนที่สาม การเงินและการเตรียมตัวสู่วัยเกษียณอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ต้องเริ่มปรับเปลี่ยนเมื่ออายุ ห้าสิบ คือเรื่องการเงิน โดยเฉพาะการวางแผนเพื่อวัยเกษียณทบทวน สถานการณ์เงินปัจจุบัน ตรวจสอบรายรับ รายจ่ายประเมินสินทรัพย์ และหนี้สิน ตรวจสอบเงินออมเพื่อวัยเกษียณที่มีอยู่คำนวณความต้องการใช้เงินหลังเกษียณเร่งการออมและการลงทุน พยายามออมเงินให้มากที่สุดในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีที่เหลือก่อนเกษียณศึกษาเรื่องการลงทุนที่เหมาะสมกับวัยปรับพอร์ตการลงทุนให้มีความเสี่ยงที่เหมาะสมไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปอย่าลืมกระจายความเสี่ยงการวางแผนภาษี ศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับผู้สูงอายุวางแผนการถ่ายโอนทรัพย์สินปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและภาษีการสร้างรายได้เสริม พิจารณาช่องทางสร้างรายได้หลังเกษียณใช้ทักษะและประสบการณ์ที่มีให้เกิดประโยชน์อาจเป็นงานพาร์ทไทม์หรือธุรกิจเล็กๆที่คุณหลงใหลการลดค่าใช้จ่าย ทบทวนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นวางแผนการปลดหนี้ให้หมดก่อนเกษียณพิจารณาการย้ายที่อยู่อาศัยเพื่อลดค่าใช้จ่ายการวางแผนการเงินที่ดีในช่วงอายุ ห้าสิบ จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคงและพร้อมสำหรับชีวิตในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าลองคิดดูว่า หากคุณมีความมั่นคงทางการเงินคุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและมีอิสระมากขึ้นในวัยเกษียณ ส่วนที่สี่ ความสัมพันธ์และการเชื่อมต่อทางสังคมมีงานวิจัยหลายชิ้น ที่ยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่ดีและการมีเครือข่ายทางสังคมเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสุขและสุขภาพที่ดีในวัยสูงอายุเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวใช้เวลาคุณภาพกับคู่ชีวิตสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกหลานหาโอกาสพูดคุยเรื่องสำคัญที่อาจเคยผัดผ่อนมานานแสดงความรักและความชื่นชมมากขึ้นรักษาและสร้างมิตรภาพ ติดต่อเพื่อนเก่าที่ห่างหายไปเปิดใจสร้างมิตรภาพใหม่เข้าร่วมกลุ่ม หรือชมรมที่มีความสนใจเดียวกันอย่ากลัวที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นทักทายการมีส่วนร่วมในชุมชน อาสาสมัครช่วยเหลือสังคมเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแบ่งปันความรู้และประสบการณ์กับคนรุ่นหลังพิจารณาการเป็นพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาให้คนรุ่นใหม่เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเชื่อมต่อ ใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์เรียนรู้แอปพลิเคชันสำหรับการติดต่อสื่อสารเข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ตามความสนใจการมีความสัมพันธ์ที่ดีไม่เพียงทำให้เรามีความสุขแต่ยังช่วยป้องกันภาวะซึมเศร้าความโดดเดี่ยวและช่วยให้สมองยังคงกระปรี้กระเปร่าเพราะการสื่อสารและการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นการกระตุ้นสมองที่ดี ส่วนที่ห้า การค้นพบตัวเองและความหมายใหม่ของชีวิตหลายคนพบว่าช่วงอายุ ห้าสิบ เป็นโอกาสทองในการค้นพบตัวเองอีกครั้งเป็นช่วงที่เราอาจมีอิสระมากขึ้นจากภาระหน้าที่บางอย่างและสามารถกลับมาใส่ใจกับสิ่งที่เราหลงใหลหรือค้นพบสิ่งใหม่ๆได้ทบทวนตัวเองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้มีความสุขอย่างแท้จริงอะไรคือความฝัน ที่ยังไม่ได้ทำอะไรคือคุณค่าที่สำคัญที่สุด ในชีวิตอะไรคือสิ่งที่อยากทิ้งไว้เป็นมรดกให้โลกใบนี้การเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ลองเรียนทักษะใหม่ ที่เคยอยากทำเข้าคอร์สเรียนออนไลน์ หรือออฟไลน์ท้าทายตัวเองออกนอกโซนความสบายงานอดิเรกและความสนใจ ฟื้นฟูงานอดิเรกที่เคยรักแต่ทิ้งไปลองทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจเดียวกันใช้เวลากับธรรมชาติและศิลปะการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น การให้เป็นหนึ่งในแหล่งที่มาของความสุขที่ยั่งยืนแบ่งปันความรู้และประสบการณ์อาสาสมัครช่วยเหลือในเรื่องที่คุณมีความเชี่ยวชาญสนับสนุนคนรุ่นใหม่ชีวิตในวัย ห้าสิบ อาจเป็นช่วงเวลาที่เราได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตเป็นช่วงที่เราเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การสะสมทรัพย์สินแต่อยู่ที่ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าการได้ทำในสิ่งที่มีความหมายและการได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราบทสรุปเมื่อถึงอายุ ห้าสิบ ปีเราอาจรู้สึกว่าชีวิตกำลังจะเข้าสู่บั้นปลายแต่ความจริงแล้ว นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตบทที่เราจะได้ใช้ประสบการณ์ความรู้และวุฒิภาวะที่สั่งสมมาสร้างชีวิตที่มีคุณภาพและมีความหมายมากยิ่งขึ้นสรุปสิ่งที่ควรเริ่มเปลี่ยนเมื่ออายุ ห้าสิบ ดูแลสุขภาพอย่างจริงจังทั้งร่างกายและจิตใจวางแผนการเงินเพื่อความมั่นคงในอนาคตเสริมสร้างความสัมพันธ์และการเชื่อมต่อทางสังคมค้นหาความหมายใหม่ของชีวิตและสิ่งที่หลงใหลเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับปัจจุบันขณะจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทั้งหมด ในทันทีแต่สามารถค่อยๆทำทีละขั้นเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณสิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นและอย่าลืมว่าชีวิตในวัย ห้าสิบ นั้นมีความงดงามในแบบของมันเองเป็นวัยที่เราเข้าใจตัวเองและโลกมากขึ้น เป็นวัยที่เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีสติและซาบซึ้งกับทุกช่วงเวลาแล้วคุณล่ะคิดว่าจุดไหน ในชีวิตที่คุณอยากเริ่มเปลี่ยนก่อน แชร์ความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสุขในชีวิตเพื่อติดตามเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมายครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ